สวัสดีค่ะ ตอนนี้มาถึงพระราชวังแล้วนะคะ ทางเข้าพระราชวังปิดวันนี้โชคร้ายจังเลย ได้ชมแต่รอบนอกค่ะ นี่พระราชวังนะคะ เดี๋ยวจะเอากล้องถ่ายเข้าไปข้างในให้ดูค่ะว่าโน่นเป็นพระราชวัง วันนี้ฝนวันนี้ วันนี้หยุด วันนี้ไม่เปิดให้คนเข้า เป็นวันพุธเขาว่าอย่างนั้น เรามาผิดวัน ถ้าเข้าเมื่อวานสักก็ดี That's a this real gold.
Hmm? I don't know.
That's real gold.
<laughs> I know it could not be real gold. I mean,
เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้ดูบริเวณรอบๆก่อนนะคะ ค่อยจะถ่ายรูปดู This uh Buckingham.
I think the king is there. You see what happened? The ma- the flag is up the top.
อือฮะ
When nobody is there, they put it halfway down.
อ๋ อ
Or they take it down. They not leave it up.
อ๋อ อ๋อ That's why they not leave somebody come in.
Yeah.
วิลเลียมว่าสงสัยเอ่ออ่า king อยู่ที่นี่ว่างั้น ในหลวงอยู่ที่นี่ว่างั้น ในหลวงของอ่าบักกิงแฮมก็เลยไม่ให้คนเข้าวันนี้ เพราะว่าเห็นดูจากธงนะคะธงข้างบนขึ้นตรงเอ่อเต็มเสาอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยเข้าไม่ได้ นี่ค่ะ ก็เลยได้ชมแต่รอบนอก ดูคนมารอชม ดูคนมารอเข้าชมเพียบเลย
I think the the blue bus come to that place. We could go back there and wait for a blue bus.
อือฮะโอเคนะคะ ก็เดี๋ยวจะขอถ่ายรูปแล้วตอนนี้ ถ่ายวิดีโอให้ดูแล้วก็จะขอถ่ายรูปรอบๆวังนะ คะ
See, you see in the movie, you see in the movie when the, the king and the queen and they all come out on the front.
อืม Yeah.
Is is there.
Yeah.
You have to go. Is
อืม
balcony. It's called the, ba- the balcony.
Balcony yet.
Is behind there.
อือฮึนี่ก็วังบักกิงแฮมนะคะ This uh they call Buckingham Buckingham
Buckingham Palace. Yeah.
Buckingham Palace อือฮึ นี่คือประตูใหญ่ค่ะ นี่ประตูใหญ่วิลเลียมบอกว่าถ้า อ่า คิงกับ ควีนจะออกก็จะออก ออกมายืนโบกมืออยู่ตรงนั้นนะคะ โบกไม้โบกมืออยู่ตรงนั้น นี่ค่ะ ตรงที่คิงจะออกโบกไม้โบกมือ มีทหารอยู่ข้างใน สงสัยวันนี้คิงอยู่ ก็เลยไม่ให้เข้าดูรถเต็มเลย ที่เห็นอยู่ในทีวีที่ออกมาโบกไม้โบกมือก็อยู่ตรงนี้แหละค่ะตรงนี้ นะคะ ประตูใหญ่นะคะ ประตูใหญ่ โคมไฟมีห้าตัว ข้างละห้าตัว คุณวิลเลียม คนมารอชมกะเข้าชมเยอะเลยไม่ให้ได้เข้าวันนี้ โอเคนะคะ ก็จบเท่านี้กันค่ะ นี่คือ วังบักกิงแฮมนะคะ ประตูใหญ่ โอเคค่ะ